สถานีบางไผ่ Next Station บางไผ่ สถานีบงางไผ่บงางไผ่โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถบางไผ่ station please mind the gap between train and platform ต่อไปสถานีบางว่าท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปสายสีเขียวอ่อนด้นที่สถานีนี้ Next station บางว่า Passengers can connect to the light green line at this station บางว่าบางว่าโปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถบางว่า station please mind the gap between train and platform สถานีเพชรเกษม48 Next Station เพชรเกษม48 มีเพชรเกษม48เพชรเกษม48โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถเพชรเกษม48 Station Please mind the gap between train and platform านีต่อไปสถานีภาษีเจริญ next station ภาษีเจริญผู้โดยสารโปรดสราบเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโวิด -19 ขอความร่วมมือผู้โดยสารสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าตลอดเวลาเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลอื่นเสมอ งดการพูดคุยขณะอยู่ในรถไฟฟ้าล้างมือด้วย Gel, แอลกอฮอล์เจลสตังแอปพลิเคชันหมอชนะและสแกน QR code ไทยชนะเมื่อเข้าออกจากขบวนรถไฟฟ้าโดยความห่วงใยจากรถไฟฟ้า MRT สถานีภาษีเจริญภาษีเจริญ รดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถพาสิเจริญสถานี Please mind the gap between train and platform. ต่อไปสถานีบางแค next station บางแค สถานีบางแคบางแคโปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถบางแค Station Please mind the gap between train and platform สถานีหลักสองจึงเป็นสถานีปลอยทางขอขอบคุณทุกท่านที่ใช้บริการรถไฟฟ้ามที Next station หลักสอง This is the end of the line Thank you for choosing t MRT หลักสหลักสโปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถหลักสองส t i o n Please mind the gap between train and platform.